โอ้ นะครับถึงแล้ว แก่งบางละจัน นี่ครับ แก่งบางละจันนะครับ บรรยากาศที่ สวยงามมากๆนะครับมีการล่องแก่งด้วยนะครับที่นี่นะ นะครับ เป็นแก่งบางละจันนะครับ
อ๋อวันนี้ติดงาน แมงกะพรุนติดงานนะครับไม่ว่าง
อ๋อนี่คือนำอัฐิมาลอยภายในแก่งกระจันนะฮะ แก่งบางละจัน ห้ามนำอัฐิ อ๋อนั่งเรือชมได้ นะครับ
ที่มา เกิดการต่อสู้กันดุเดือด
ถ้านี่เป็นแก่งไปในประวัติศาสตร์แปลว่า มีของในแม่น้ำเยอะมาก
แก่งบางละจัน
ครับ
ใช่ไหมพี่
ครับอย่างนั้นเราต้องดำน้ำนะใส่ชุดดำน้ำเพื่อดำลงหาของ
พี่ในจันหนุเที่ยวมา
นะครับจะหนวดเขี้ยวเลยครับ
เนี่ยไม่ทันอย่างเงียบอีกแล้วเงียบแล้วปล่อยให้
นะครับ
ไอ้ลูกใครวะเอลดีแท้
ถึงเลย นะครับบางละจัน นะครับเป็นแก่ง
แม่งกระพุ้น เป็นยังสั้นบ่
โอ้นี่เหรอ
ลงมุดลงไปเบิ้งดู
ลงทุนมาก
มุดลงไปเบิ้งออกเขาบอกว่าออกกุมภาช่วงนี้บ่มี
ม
กราคมมีนาเมษา
แมงกะพรุนอันนี้คือที่มานี่คือมาดูแมงกะพรุนน้ำจืด แต่หน้านี้ไม่มี นะครับ มกรากุมภามีนา อันนี้เรามาธันวา นะฮะ
อดเลย
ครับ แน่ เอาอีกแล้วลุงนะฮะ ท่ายากครับท่ายาก
มีท่ายากตลอด
ครับ
ก็ไปยากซะอย่างนั้น
ไปอย่างนี้เปล่าเมื่อกี้ ไปแบบผมไปเมื่อกี้เปล่า
เพราะฉะนั้นต้องให้ลุงนำหน้าก่อนครับ
ปูไปแบบเบรกแดนเลยเบรกแดนเลย
ปูโดดไปเลย
กระโดดไปไหน
ไปนู่น
ไปได้ไหมลูกไปได้ไหมลูกไปได้ไหมลูก ไปโดดเลยลูกโดดเลยโดด โดดเลยเสี่ยงมากเสี่ยงมาก
โอ้ดูฝั่งนู้นเขาไปกัน
นี่ครับ
ถ้าน้ำเยอะนี่ก็ล่องแก่งได้เลย
ใช่ใช่ ล่องได้นะฮะ
น้ำไหลๆสักหน่อยเนาะ
มันก็ไหลอยู่นะฮะมันไม่นิ่งนะเห็นไหม
อ๋อครับผม
ครับไหลอยู่ครับไม่ไหลหน่อยฮะไหลแรงอยู่นะ ครับนี่ก็ยังไหลอยู่
พี่ชิดครับดิว <laughs> ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
พี่ชิดไปไหนแล้วเมื่อกี้พี่ชิดบอกว่า พี่สู้ไม่สู้อ๋อเพื่อนยืนอยู่นั่นครับ
ไม่กล้าลงมาใกล้น้ำเลยจังหวะแบบนี้
โอ้ใช่ฮะหายฮะ
คือระวังตัวแกเลยตอนเนี้ย
แกลงมาอยู่นะเห็นแวบๆอยู่นู่นฮะแกถามอยู่พี่สู้ไม่สู้อ๋อยืนอยู่นั่นครับพี่สู้ยืนอยู่นั่นครับโอ้ผมถามคนละเรื่องครับ
เราลองพร้อมใจกันวิ่งไปหาแกไหมพี่
ใช่ใช่
ต้องทำท่าเดินไปทีละคน
ทำท่าเพราะแกไม่มีทางไปแล้ว
เราจับอาการแกดูว่าแกจะล็อกแรกไหม เดี๋ยวผมจะไปก่อนนะ
ไม่ไปด้วยกันเลย
เดินไปทีเดียวเลยเพราะว่าแกไม่มีทางไปแล้วครับมันเป็นทางตัน
เฮ้ยเราปิดประตูตีแมว
ใช่เอาสักครั้งยังดี
เรียกเลย
จัดเลยนะเดินไปเลยครับเพราะแกไปไม่ได้หรอกแกข้ามไม่ได้แล้วแกติดแล้วครับ เอาแล้วครับจัดครับอ๋อ หมดทางไปแล้วครับทางตันแล้วครับตามครับ จัดโดนแล้ว ตามครับ พิชิต จัดครับจัด ปักแป๊ครับ หมดทางแล้วครับหมดทางแล้วครับเร็วๆครับเร็วๆครับ หมดทางแล้วตั้งตันแล้วตั้งตันแล้ว ไปไม่ได้แล้วครับแกถูกทางตันครับ ไล่พิชิตครับไล่พิชิต ฮะ
ไปไม่ได้แล้ว
บอกคอยมาเบิ่งน้ำ มองนี่มันงามแม่
มันเดี๋ยวน้ำคนไปไหม
เอามองนี่มันงามเห็นบ่นี่โอ้ยบรรยากาศแม่น้ำใสใสเนาะ
อันนี้ดีอ่ะ
ครับ
น้ำออกจากหิน
ใช่ใช่ โอ้ตรงนี้พอหัวเข่ามันไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะแค่หัวเข่าแต่ตรงนั้นมันเป็นหินเยอะ ครับ
ทำไมเราหน้าเสียทำไมเราหน้า
เออนะ
ทำไมเราหน้าเสีย
ได้อยู่นะนี่ได้อยู่นะ
ไหนมา
คือออกอาการหน้าถอดสีหน้าเสีย
ครับตอนแรกคือผมตอนที่เห็นพวกผมวิ่งมารู้สึกว่าเริ่มหาทางไปแล้วฮะทางมันตัน
ทางตัน
ไปบ่ได้เลยนั่งเล่นบ่
ไปใจเพราะแก้วไปบ่ได้ไปนั่งแล้ว โอ้
แล้วแต่สิแล้วแต่เว้นแต่กรรมเล่นบ่
แต่กรรมไม่ได้เป็นยังไง
โอ้ยนี่แหละครับผมบอกแล้วสงครามไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารมันต้องมีจังหวะ
ข่อยยอมแพ้แล้วเย็นข่อยเนาะ
ทีนี้เนี่ยต้องระมัดระวังบ้างเรื่องคำพูดเนี่ยบางที เราอย่า ประมาทอย่าประมาทว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจะสิ้นไร้ไม้ต่อ
เห็นเมื่อเช้าบอกว่าสู้ไม่สู้อยู่ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย พอเวลามันจวนตัวมันก็จะเป็นแบบนี้
โอ้ นะฮะดูเลยเนี่ยดูนะฮะ
เดี๋ยวพากันวิ่งมาทำอะไรกันฮะ
เมื่อเช้า ใครจำคอนเทนต์พิชิตได้ไหมฮะในคลิปว่ายังไงโอ้
เออ
โอ้จับชิดลงน้ำใช่ไหม
ตอนนี้แกนั่ งแบบหมดสภาพเลยครับยอมเลยครับมันหมดทางไป <laughs> โอ้
มีอาวุธด้วย
เดี๋ยวมีอาวุธคุ้มกันโอ้ของจันหนวดเขี้ยว
พวกเจ้ายังเข้ามา เจ้ายังเข้ามา สู้ไม่สู้
นั่งอยู่นี่ครับ
สู้เหมือนเดิม แต่ว่าไม่เคยประมาทคู่ต่อสู้
ใช่ นะ
เราไม่ควรประมาท
มันต้องมีรอบเผลอ
ถูก
เอ๊ะ
นะครับ
มีคนจะจับแอดชิดโยนลงน้ำนะฮะ
นั่นไง
มันอันตรายมันอันตรายไม่ใช่โขดหิน
ใช่ไหมแอดชัย
เข้าเล่นกันบ่ได้ เราต้องอยู่ในความสงบเขาต้องรู้จักสถานที่
แต่ฝั่งนี้มันไม่มีโขดหินนะครับ
โอ้ยแผ่นหินอยู่ข้างล่างกันไหม
ตรงนี้น้ำใสเลยอ่ะ
โอ้ เขาก็ย่นไปใกล้ๆมองใกล้ๆเพิ่งน้ำท่วมตะตุ่มนะ
สิไปไหนล่องก่อนเพิ่นบ่ล่อง
อ้ ย
โยนลงน้ำนะฮะ
นะโอ้ต้อง4 คนเลยนะครับพอดีเลยนี่2 แขน2 ขาพอดีเลยครับ นะ กำลังหาทางจะหนีไปทางไหน เดี๋
ถอยไปไหนถอยไปไหนเจ้าจะถอยไปไหน
ยว ไฟบังคับคือด้านนี้มันไปไม่ได้มันติดมันไปได้ทางเดียวครับ
ใช่ใช่มันติดแล้วมันติดแล้ว
คือ
เนี่ยมันมีแค่นี้เนี่ยมันมีแค่
ใช่
อุ้ยมีเขตมีเขตมีเขต
กันไว้ห้ามเข้ามา
นี่
กันไว้ห้ามเข้ามา
กันไว้กัน
เรื่องเจ้าจะไปยังไหน
ตอนนี้ชิดกำลังโดนห้อมล้อมนะ
นะครับ
เร่งเร่งเร่งเดี๋ยวมุมไหน
เอามุมไหนเอามุมไหน
ให้เลือกเอาครับให้เลือกเอาเลยเนี่ยเอาเวิร์กไหนครับ
ไหนไปไหน
โอ้โหโดนเต็มๆครับงานนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
เอาแล้ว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 ไปอีกไปอีกไปอีก
เอา เดี๋ยว
ไปได้ก็ไป
เอา
เอา
เดี๋ยวสุดแล้วไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้
<laughs> อยากกลับมา โอ้เดี๋ยวน้ำบิดดักเลยบิดน้ำดักเหรอ โอ้โหไฟบังคับ
ชิดกำลังจะโดนแกล้งฮะชิดกำลังจะโดนแกล้ง
โอ้ยเนาะโอ้ยสงสารจังเลยพี่ชิดเนาะครับ หมดทางไปแล้วครับหมดทางไป นะครับอันนั้นเป็นโขดหินเป็นหินลื่นนะครับตะไคร่น้ำแล้ว
นี่แหละ เรื่องการสบประมาทคู่ต่อสู้นี่แหละ
ใช่
มันก็มีให้เห็นนักต่อนักนะแต่ว่าคนที่เขาชะล่าใจเขาคิดว่าเขาเหนือกว่า
ครับ ใช่ คิดว่ารู้ทันเกมตลอดใช่ไหมฮะแต่เกมนี้เรานิ่งๆครับเราไม่ขยับเขยื้อนให้รู้ตัว
วันหนึ่งเขาก็มีพลาด
ใช่ นี่ครับ เดี๋ยวจะเอามุมนู้นใช่ไหม
จัด
อ๋อจะจัดมุมนู้นเดี๋ยวจัดให้เอามุมนั้นก็ได้ให้เลือกเอาเลย
เลือกเลยตามชอบตามชอบเลย
นะให้เลือกเอาเลย นะครับ โอ้โห
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
นะครับ โอ้เปลี่ยนเลยนะ
ไม่เอายังไง
นี่ครับ
สรุ
พี่ชิดนะครับมื้อเช้า
ปแล้วพี่ชิดอยากลงน้ำไหมถามนี้ก่อน
สรุปผมรู้ว่าเมื่อวานไม่ได้อาบน้ำ หรือมื้อเช้า เห็นว่าจะมาอาบข้างนอกไม่มีน้ำอุ่นให้อาบตอนนี้แดดมันออกมันเริ่มอุ่นแล้วครับ นะฮะ
นี่ไง
โอ เคนะครับพยายามจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ